ครับผมสวัสดีครับ พี่อรามครับ อ่าวันนี้
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ มาทำอะไรกันเนาะวันนี้
พอดี ไอ เราได้แบ่งปันประสบการณ์กันนะเนาะว่า
ครับผม
พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งมันมีสองระบบแม้กระทั่งผมเองเป็นเกษตรกรนะ <laughs> ยังไม่เข้าใจระบบ
ครับผม
เอ ซี ดี ซี มันต่างกันยังไง
ครับผมแล้วทีนี้เห็นว่าก่อนหน้านี้
แล้วก็
ถ้าเป็นมวยก็ บวมไปทั้งตัวแล้วนะ
เอ่อถ้าเป็นมวยก็น็อกเสร็จก็นับสิบมาแล้ว
ครับผมเพราะอะไรครับ
พอนับสิบมาแล้วเราก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่
ครับผมที่ใช้มามันเป็นยังไง
เพราะ เพราะเราเป็นนักต่อสู้นะ
ครับผม
แล้วเราก็มาเรียนรู้ว่าเอาแล้ว ไอ้ที่เราใช้เนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วพอดีได้
ครับ
เรียนรู้ไปก็ได้เจอช่างก้าว
ครับผม
เออว่าระบบที่เราใช้เนี่ย พอมาเป็น เอ ซี แล้วเนี่ย มันทำให้ปัญหาจุกจิกมันหายไป ซึ่งเราเองไม่ใช่จบจาก
ครับผม
ไม่ไม่เราไม่ใช่ผู้รู้เอ่อเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อการทำงานของพลังงานแสงอาทิตย์กับระบบอินเวอร์เตอร์เกี่ยวอะไรเราไม่รู้แต่ว่าพอเรามาเปลี่ยนระบบปั๊บ
พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ครับ
เราว่ามันตอบโจทย์เราได้
มันรู้สึกดีเนาะ
คือเราไม่จุกจิกในการซ่อม
ครับผม
บางทีตอนเราใช้แบบระบบเดิมเนี่ยมันแปลงไฟ เสร็จเดี๋ยวก็สองสามเดือนแล้วก็ใช้
ครับเสียใช่ไหมครับ
แล้ว เสีย
เสียอืม
เสียแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะซ่อมไม่ได้
แล้ว ที่ที่น้ำหนาวนี่ก็เสียอยู่
เหมือนกันที่น้ำหนาวเจอฟ้าผ่า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวช่างก้าวไปทำให้นะ
ครับขอบคุณครับเนื่องจากช่างก้าว
ก็เปลี่ยนระบบทั้งหมดเลยครับ
ใช่ครับขอบคุณมาก
ครับผม
ครับ เอ่อเนื่องจากเราเราเป็นเกษตรกรเนาะเหมือนที่ช่างก้าวว่า
ครับผม
พอเราขายอินทผลัมได้แทนที่จะได้เก็บเงินเอากลับมาซ่อมพลังงานแสงอาทิตย์อีกแล้ว
ใช่ครับใช่
เอ่อถ้า เราเป็นเกษตรกรเนาะเราเห็นพืชที่เราปลูกเราทำใจไม่ได้ที่ให้เขาเหี่ยวแห้ง
ครับ
บางทีก็ต้อง เอ่อใช้คูโบต้า
ครับผม
เพื่อที่จะแก้ปัญหาสรุปแล้วเราทำงาน
อืม
ให้ใครไม่รู้ <laughs>
อืม ทีนี้ก็เลยมามามาเข้าๆดูแล้วนี่คงไม่ไหวเนาะสู้ต่อไม่ไหว
สรุปแล้วถ้าเรายังดื้อดันที่จะ เอ่อไม่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนระบบ
ครับ
เราก็กลับไปสู่วงเวียนเดิม
คือใช้น้ำมัน
ใช้น้ำมัน
ใช้ไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าแล้วต้นทุนทางเกษตรมันสูงแล้วเกษตรกร
ครับ
ไม่เหลืออะไรอยู่ดีทำมาก็เอ่อ ไปสู่กับน้ำมัน
ครับผมวันนี้วันนี้คุณอารามเอา อ่ามีท่านอะไรเนาะมา
เอ่อพอดีท่านพลตรีสมปอง
ครับท่านทำหน้าที่อะไรเนาะหน้าที่แก
ท่าน ท่านทำงานเชิงรุกท่านเป็น เอ่อ ประธานศูนย์เรียนรู้ เกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
เอ่อจังหวัดเพชรบุรี ท่านก็เป็นประธานเรียนรู้เกี่ยวกับไอ้พวกเอ่อซึ่งสปก.พื้นที่มีเยอะมากทั่วประเทศ
ครับผม
ซึ่งท่านเป็นประธานและเป็นเป็นที่ปรึกษา
ครับ
เอ่อแล้วท่านก็มาว่า เกษตรกรที่พึ่งพาตัวเองได้
ครับ
เหมือนเอ่อพี่ทรงใช่ไหม
ครับ
ที่ไม่ต้อง เอ่อไป เรียกร้องอะไรจากใคร แต่ว่าเราแก้ปัญหาชีวิตด้วยตัวเราเองได้
ครับ
ซึ่งท่านมองว่ามันเป็นต้นแบบที่ดี
ครับผม
สามารถที่จะเอาตรงเนี้ยไปแบ่งปันกับทุกคนว่าไอ้การลงทุนอย่างนี้คุ้มไหม
ครับผม
เออกับลงทุนแค่นี้ แต่ว่าข้าวผลผลิตที่ได้
ครับผม
สามารถตอบแทน
ครับ
ตอบแทนมาภายในปีหนึ่งเขาสามารถเอ่อได้ทุนแล้ว
อืมครับครับ
เออเลยทำให้มันมีแนวคิดว่าเอาแล้วทำไมบ้านเราทำไมไม่เอาต้นต้นต้นแบบที่คนที่ทำแล้ว แล้วประสบผลสำเร็จแล้ว
ครับผม
ไปแบ่งปันกันถ่ายทอดกัน ว่านี่นะพื้นที่ตรงนี้ไม่มีชลประทานเลยนะ
ครับผม อืม ใช่ครับ
ไม่มีชลประทานเลย
ครับ ไม่มีคลองส่งน้ำอะไรเลยครับ
รอเทวดาอย่างเดียว
ครับ
พอถ้าบางปีเนี่ย เทวดาฝนตกมาไม่ตามฤดูกาล
ครับ
ข้าวแทนที่จะได้ที่เราลงทุนแล้วค่าพันธุ์ข้าวค่าไถนาค่าปุ๋ยค่า
ครับ
เท่ากับเลขศูนย์
ครับผม
แต่พอเราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ปั๊บโดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ระบบ เอ ซี มา แล้วก็
พี่จะ
ทำให้เรา
ผมถ่ายให้
ทำให้แกตอบโจทย์ได้อะ
ครับผม
คือมันตอบโจทย์ตอบโจทย์ไอ้
นี่ใช้
ไอ้ที่แกทำนาแทนที่จะทำเฉยๆแต่ว่าตอนนี้แกได้ผลผลิตแล้ว
ครับ ครับ
ผลผลิตแกแกได้
จะได้ภายภายในครั้งเดียวเลยครับ
ภายในปีเดียว แล้วสิ่งที่ตามมาคือแกได้ทำทำเกษตรล้างนา
ครับผม
โอ้แกบอกว่าแกปลูกข้าวโพด
ก็
ข้าวโพดหวาน แล้วก็ได้เลี้ยงปลา
ก็ยั่งยืนเนาะดูแล้วเนาะ
ผมว่า
ใช้คำนี้ได้นะ
มันเป็นทางรอด
ครับ
ไม่ใช่ทางเลือก
ครับ
ทางรอดที่เกษตรกรเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วแต่ถ้าไม่เปลี่ยนนะถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดถ้าเรายังอยู่เดิมๆเอาแล้วถามว่าปัจจุบันเนี่ยฝนฟ้าเราก็เข้าใจว่ามันฤดูกาลมันเปลี่ยน
ครับผม ครับ
ถ้าเราไม่ไม่เปลี่ยนวิธีคิดที่จะมาแก้ปัญหาด้วยตัวเราเองแล้วใครจะมาช่วยเรา
ครับผม อืม
เปลี่ยนให้ถูกทิศถูกทางด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ อืม
เออถูกทิศทางคืออะไรคือโดยการ
ถ้าถ้าไม่ถูกก็ก็เจอมาแล้วนะ
ถ้าไม่ถูกมันก็กลับเหมือนเดิม
ครับผม อืมก็เหมือนเดิม
อืมถ้าเราไม่ไม่ชัดเจนในการที่จะที่จะแก้ปัญหาแล้วเราก็ต้องถูกทิศถูกทางว่าอ่าต้องให้ปรึกษาโรงเรียนปรึกษาคนที่รู้
ครับ ครับผมอืม
เออ เราอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เรายังไม่เห็นแต่เราก็ควรปรึกษาคนที่รู้แล้ว
อืม ครับ
แล้วคนที่ทำได้จริงเออแล้วเราก็มาแบ่งปันประสบการณ์กัน
อืม เอ้นี่ขายขายขายมะนาวมาได้เท่าไหร่นะ
โอ้ปีหนึ่งก็เป็นแสนครับ
ที่หนึ่งเป็นแสน
เออแล้วเออผมขายอินทผลัมขายมะนาว
อืม อ๋อครับ
อืมและขายผัก
อืม
แต่บางครั้งพอทำแบบเดิมพอขายสินค้าทางเกษตรได้ก็ต้องมาซ่อมพลังงานแสงอาทิตย์เลยมันไม่เหลือ
อ๋อ ครับที่ที่นู้นนะเนาะ
ครับที่ออฟฟิศชาวนา
ที่ ที่ออฟฟิศชาวนาด้วยที่เพชรบูรณ์ด้วย
ครับแล้วที่เอ่อน้ำหนาวอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์
ที่น้ำหนาวอ๋อ
ครับ อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างก้าวไปหน่อยเนาะ
โอ้ต้องขอบคุณล่วงหน้า
ครับ เดี๋ยวช่างก้าวจะไปไปดูให้
ครับ
อ่าในการติดตั้งในการใช้ใบพัด submerse ในการใช้อะไรต่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามี อ่าสต็อกเป็น submerse เป็นปั๊มน้ำเป็นอะไรนี่เราเอาไปสักชิ้นสองชิ้นสามชิ้นเผื่อทางไกลเนาะ
ครับ ครับผม
เผื่อแก้ไขได้ในทันท่วงทีก็คือทำทางนั้นเลยเพราะว่าเราปลูกต้นไม้เราก็รักต้นไม้นะ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าทาง
เพราะว่าตอนนี้เหี่ยวแห้งเหลือเกิน
โอ้โฮ
ครับ
ทุเรียนตายอย่างเงี้ย คิดดูอะว่า
ครับผมพอเราเสร็จพาท่านพลตรีสมปองพามณีมาแล้วก็ก็คงจะดำเนินการเลยเนาะ
ครับ เราก็ คคง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวโทรนัดช่างมาเด้อ
ใช่ครับ ๆ
ช่างก้าวว่างไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรกินอร่อยๆกันตอนนั้นนะ
ใช่ครับได้ครับ ครับ เอ่อ กับ
อืมแต่ช่างก้าวไปนี่
ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตแบบชิล ๆ